สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
โอ้วันนี้มีอะไรเมนูเองมาฝากพี่น้องเนาะ
ออม
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูกันครับ
น้องงัวจ้า
โอ้นี่ครับเป็นหยังน้อยแม่
<laughs> ออมน้องงัวจ้าน้องงัวสาวเสริม้
โอ
น้องงัวสาวเสริมออม
ได้กินออมน่องว่าละครับมื้อนี้เป็นบุญปากบ่าวเบี้ยวระบาดนะ
จ้าอันนี้ก็ ต้มไข่อันนี้ก็ตำแตงจ้า
อืมสามเมนูนะแม่เนาะ
อันนี้ก็ ปลาแดกฟักจ้าปลาแดกฟักจ้า
นี่ครับขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกฟักสูตรแม่ฮูเลยนะครับพี่น้อง
จ้า
แข็งๆน้ำหอมนะครับ มาครับมากินข้าวกินน้ำกันนะครับบ้านนี้
มาเด้อจ้า
ครับกินข้าวกินน้ำกันครับ
มาเด้อจ้า
ครับ
สวัสดีจ้า
ลุยแล้วครับลุยออมหนองงัวก่อน
บ่าวเบี้ยวสวัสดีครับ
ตุสีหิวอะไร
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวน้ำพ่อน้ำแม่ก็แล้วครับมื้อนี้ก็ได้
ลุยก่อนค่ะ
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะไปเฮ็ดเวียกคือเก่านะครับ
มาเด้อจ้า
สาบปูนคือเก่าครับมื้อนี้
จ้าใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้า
ใกล้แล้วแล้วครับบัดนี้ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับมื้อนี้ก็ได้
จ้า จ้า
มาเลยครับกินข้าวกันครับ
มาเด้อจ้า
ออมน้องว่า บ่ได้กินกระโดนนะครับ เบิ่งครับลองเบิ่งโอ้แม่ฮู้ได้ น้องว่ามาออมสู่แม่กินแล้วครับมื้อนี้
อืม
นี่ครับ สดเลยเนาะแม่เนาะ
ปีนึงเขาได้กินเท่านั้นจ้ะ สดตลอด
อืม
นี่นะ
ครับครับ อืมขอครับ ไปหาซื้อกันยากครับน้องว่า บ่ค่อยมี
แม่น ซื้อกับแพงเนี่ย
บ่ได้กิน
มันขายเป็นโล
โอ้จะโดนแล้วบ้านแมวนะ
โต๊ะน้องนึงก็หลายโลอยู่เนี่ย สามโล
ทำรถอะไรมั้งเนี่ย
สามโลกว่า
สามโลกว่า
ป้า
สามโลไป
<coughs> รถละประมาณอะไรมั้งเนี่ย
สิบสองร้อย
อืม
สองสามร้อยมั้ง
เอาไปขายกันได้หกเจ็ดร้อยมันนี่ครับพี่น้อง น้องว่ากันเลย อืมแก้วกล่องไม่ให้ ตอนนี้ยังไม่มีขายบ่เนี่ยแม่เดี๋ยวบอกนะ ว่าให้กันนะ
ไม่เฮ็ดจ้ะ ไม่ได้เฮ็ดกินเฮ็ดกินน่ะ มันไม่ได้เฮ็ดขาย อืมสด
มาเด้อครับมาสดออมหนองว้าน้ำกันครับ สดเลย อืม มองครับ ข้าแม่นไปหาซื้อน้ำตลาดก็จะอยู่ในกินว่าบุญเนาะแม่เนาะ ออมหนองว้า
มี มี
มีมั้งอ่ะ
ข้าวก็แพง
อืม อืมผมยอมติบยังไงครับนะว่าแบบอะไร ก็แม่ติบหนึ่ง
เพื่อลูกเพื่อหลานจ้ะ
นะครับเฮ็ดหน้ามากเอาไปกินเบิดครับพี่น้อง
ลูกหลาน
กินหลาย
ลูกหลานกินหลาย ไปหญิงซ้อนกับโอ้ ก็หยอกเล่น มันก็
น้องอีสานก็กินเก่งเขา
ยัง
เบิ่งแต่แขนเพิ่นรถครับ อืม ครับ มันจะพอบ่ปากจะคำนะครับแซ่บขนาด
บ่เอิ้นฮอดบ่กินข้าวเนาะ
ครับพี่น้องเด้อครับ
กินมันกินแม่
โอ้
อืม
โอ้แซ่บครับ
โดนๆได้กินนะพ่อเนาะอ้อมลงมาเลยโอ้ขอคุยด้วยนะครับ
อืม คุยเลย
ก็บอกว่าแซ่บ
ปีนึงให้กินให้น้องๆหมอ
ว่าแม่โดนทีนึง
อืม อืมเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิออกง่าย
เขาจะเอาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ยไข่ซาบมันเพิ่นเป็นว่า
จ้ะ ไข่สา นึงก็หยวกกล้วย
อืม นะครับพี่น้อง
หากกล้วย
หากกล้วย
มันหยวกกล้วย
อืม
หากกล้วย
แซ่บพี่น้อง นะครับ จำน้ำกัน
แซ่บอีหลีกับแม่นน้องว่านี่แหละครับ อืม
หัวแข็งๆจ้ะ
ผู้มักนะวะมันผู้บ่กินนะบ่มีก็มี
อืม น่ารักจริง
อืม อืม แซ่บ มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานอยู่ร้านคือเก่านะครับ
อืม
ไปก่อไปสาบใกล้แล้วแล้วครับพี่น้องเหลือแต่ห้องกั้นห้องแล้วก็ ที่เหลือก็สิได้จ้างสร้างมันมาใส่ประตูให้เห็นบ่พ่อ
อืม
ครับ เดี๋ยวว่าไปอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนำนะครับมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดฮอดเสร็จแล้ว เปิดร้านซ่อมเพราะได้ มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ
ใส่ประตูแล้วก็ ใส่หน้าต่าง
ถ่ายคลิป ให้พี่น้องชมนำนะครับ เก็บตัวนี้ไปนำ
เบิ่งในงานเนี่ย มาเลยจ้าแซ่บแซ่บ
อืม ครับ อันนี้ครับอันนี้ก็กินได้มันนะแม่
กินได้ อันนั้นเลิกก็พักกันขาดเนาะ
โอ้โหมันจะบ่ดันเราลิ้นบ้าเบี้ยวงับงับคนมาเนี่ยพากัน
บ่เดาดอก
เดี๋ยวลองอย่างน้อยกัน
สายอันนั้น
อืม ต้มสุกๆเอามาออม
เป็นไง
เพิ่มมาปะน้ำปะ
มาละ
อืม นี่นะครับคันใดมาหาแม่ กินข้าวแตละมื้อนี่บ้าเบี้ยวนะ กินได้หลายความ วันนี้กินเนี่ย
มาสู้ลูกกินนะเขาเศร้าเขาแรง
มันคอแล้วครับ
มากินน้ำกันที่ละ เฮ็ดนากัน เมื่อขายเขา สองครอบครัว
อืม แบบไร
หอมมากเลยครับ
อืม ใช่ไม่ได้ใช่ ไม่ไหนไม่ได้แม่
บ่ใส่ข่าใส่หยัง
ครับเดี๋ยวผมแม่จำสิเลย อืม
คนอีสานเขาก็กิน
อืม
บ้านบ้านเขา
นี่เมืองนอกมันจะจำสิโอ้
ผักสนังจะ
ผักมึงอ่ะ กูลางคนนี่มีแห้งทิ้งมันละไป
นั่นน่ะ
ไปจำประแดกนี่
มาเลยจ้า ตักกินบ่
ว่าว่า
มาแล้วบ่
อืมมาเปิดฟังงานครับ มันส่งอีมาก่อนครับไปคืนปูนไม่ทานนะครับ
อืม
คืนปูนไปแล้วก็เลย แม่ให้ต้องกินท่า แม่เอิ้นมาเขาน้ำนะครับ
อืมแซ่บครับ
อืม ครับ บ่าวแบบเป็นคนที่ว่ากินเร็วกินหลายนะครับ ก็เลยนั่นเวลากินนั้นเป็นคืออิ่มแล้วแฮะ ที่กินกินเร็วเนาะครับพี่น้องบ่าวแบบ
แกงน่องงัวอ้อมหน่อยเนาะ
อืม
อืม บ่เบี้ยวกินข้าวเร็วบึมบั่มบึมบั่ม
แซ่บครับ ของแซ่บ อืม ขนาดนะครับเนาะเงียบกิ๊บ
ดึกไปดึกมั่งครับ
เด้อพี่น้องครับ เราขอกระปาผสมกันนะครับ โอ้แซ่บหลาย
อืม นี่เราไปตักอีกก็ได้ตัว
โย้ยอยู่นิดนึงครับ อืม ครับ เราไปขออนุญาตน้ำครับ
แซ่บครับ
ต่อครับ โอ้ว่าไปว่ะ แน่นละลุกไหวปะเนาะบาน <laughs> เสียบหลายครับพี่น้อง ขนาดนั้นวะนะ อืม
โอ้ มาแล้วจ้า
อื มเอา
แซ่บเหมือนกัน
ครับว่าไปเลย
ยิ้มแล้วบ่ พอดีมันก็เริ่ม
นะ
อืม
อืม นำมาฝากพ่อนะ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ้าวเบลกับสิฝากพี่น้องสนิทกันนะครับมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดเวียกคือเก่านะครับมาเฮ็ดเวียกอยู่ร้านนางเบ้านะครับซอยพอนะครับ
จ้า เฮ็ดแล้วกิน
นะครับแม่ก็หาอยู่แล้วอยู่แล้วกินนะครับเป็นแนวกินที่พิเศษพร้อมครับมื้อนี้
เอาให้บ้าน
อ้อมน้องงัวนะครับปีนึงสิได้กินนิดนึงครับ เอาละครับพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
จ้า
ฝากเป็นกำลังใจให้บ้าวเบี้ยวแล้วก็กับพ่อกับแม่นะครับ
จ้า
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ้าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บน้ำนะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็จะไลฟ์เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ